วิธีเฉาะ วิธีเฉาะแบบง่ายและปลอดภัยไม่ต้องสับนะครับ ไหนลองดิ อ่ากดไปแล้วก็แค่บิด
ไงครับ
ไหนลองลองเริ่มตรงพื้นที่ใหม่ได้ไหมพื้นที่ใหม่อ่ะ
ก็พื้นที่ใหม่ ถ้าอันแรกก็
อ่ะอ่าแรก
อันแรกก็ลงไปเฉยๆก่อนนะ
อ่ะ
แล้วอันต่อไปก็ค่อย งัด
ใกล้ๆมันแล้วก็งัด
อ่า
ใช้มีดเล็กก็ได้ไม่ต้องใช้มีดใหญ่ ปกตินี่จะใช้มีดใหญ่ก็ขอกขอกขอกเฉาะตลอด
มีดเล็กดีกว่า
นี่นะถ้ามีดเล็กดีอย่างนะครับ เวลาเราลงแล้วมันไม่สุดอ่ะ มันก็จะไม่ได้มันจะไม่ค่อยติดเมล็ดออกมาเห็นไหมครับ ที่เหลือก็นี่ปาดเอาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเวลาเฉาะเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดเมล็ด
แต่อันนี้น่าจะนิ่ม
เออ
นี่ฝรั่งมันเริ่มนิ่มแล้ว
สำหรับใครที่เป็นวัยรุ่นมือใหม่ เช่นผมนะครับ เป็นวัยรุ่น ผมก็ไม่ค่อยเป็น